วันนี้ไอจะมาแนะนำร้านสะดวกซักที่แรกในลาว ให้บริการครบวงจรทั้งเครื่องซัก เครื่องอบ พร้อมแม่บ้านแนะนำในการใช้เครื่อง งานนี้ไอก็จะไม่พลาดที่จะเอาเสื้อผ้าจากฝั่งไทยมาทดลองซักกับเขาด้วย มาดูกันว่า รายการ ซี อี โอ GO A LAOS นะคะ
CEO GO ลาว
วันนี้ไอกับบอสตอนนี้เราอยู่ที่
อืม สีคายอ่าฮะเปิดว่าขับรถผ่านไปผ่านมาสะดุดตากับร้านร้านหนึ่งน้องอาย
สีไข่ใช่ ค่ะ
อ่าฮะเป็นร้านสะดวกซัก
อือฮึ
เราเคยรีวิวแต่ร้านสะดวกซื้อไปเซเว่นอีเลฟเว่นวันนี้เราจะมารีวิวร้านสะดวกซักบ้าง
ใช่
ร้านเขาชื่ออะไรน้องอาย
ค่ะ ร้านชื่อว่าโค้ดคลีนนะคะ ร้านสะดวกซักอัจฉริยะ
อ่าฮะ โอ้โหเขาเรียกว่าเป็นสาขาแรกๆในนครหลวงเวียงจันทร์เลยดีกว่าเนาะก็คือสาขาแรกเห็นพี่ก็บอกว่าอยู่ที่สีคายแล้วก็
ค่ะ สีไข่และสาขาสอง
ตอนนี้ขยายไปอีกสาขาแล้วอยู่ที่
สาขาสองอยู่ที่ดงโดก
ดงโดกอ่าฮะก็คือย่านเด็กนักเรียนนักศึกษาเนาะอ่าฮะเดี๋ยวเราวันนี้เราจะเข้าไปรีวิวให้เพื่อนๆดูว่าเป็นยังไงบ้างจะเหมือนที่ไทยไหมเพราะว่าตอนนี้เทรนด์เขาเรียกว่าร้านสะดวกซักที่ไทยมาแรงมาก
ค่ะ ค่ะ
คือแบบเปิดกันแบบโอ้โหแข่งกันเปิดเลยแต่ที่ลาวตอนนี้เพิ่งเริ่มต้นยังไม่รู้ว่าข้างหน้าจะเป็นยังไงแต่เราจะลองไปดูว่ามันจะการใช้หรืออะไรเงี้ยจะสะอาดแล้วจะใช้น่าใช้บริการเหมือนที่ไทยไหมแล้วข้างหลังนี่น้องไอสะพายอะไรมาเนี่ย
ค่ะ พร้อมนะคะ วันนี้เอาหอบเสื้อผ้าจากไทยมาซักถึงที่นี่เลย <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โห โอ้โหความที่เราอยากลองใช่ไหมเก็บเสื้อผ้าจากที่ไทยปกติวัน่อาทิตย์เนี่ยเราจะต้อง
ใช ต้องซักผ้าใช่
ซักแล้วก็ตากแดดใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราจะ save แรงเราวันนี้เราจะแล้วที่สำคัญคือเขาบอกว่าอะไรโปรโมชั่นน้องไอ
โปรโมชั่นตอนนี้นะคะ
อ่า
คือซักฟรี
อ่าฮะวันที่ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ด
ยี่สิบสามถึงยี่สิบเจ็ดสิงหา
ก็คือเขาเพิ่งเปิดได้แค่ สามสี่ วันประมาณนี้
ค่ะ
เราก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นเพราะงั้นเราได้ซักซักฟรี
มาในช่วงแบบถูกช่วงโปรโมชั่นพอดีเลย
อ่าฮะ โอเคเดี๋ยวเราไปลองใช้บริการให้เพื่อนๆดูเลยว่าเสื้อผ้าที่น้องไอเตรียมมาเนี่ยซักแล้วจะสะอาดหอมแค่ไหนป่ะไปเลย
ค่ะ ไปเลย สวัสดีค่ะ
ซักผ้าบ่
โดยแมนละ คือเราอยากรู้ว่าใช้บริการจั่งใดแหน่ เฮ็ดจั่งใดแหน่
มีแฟบมีปรับผ้านุ่มมานำบ่
บ่มีเลย
โอ้บ่มีทางร้านเรามีขายเด้อ
อ๋อ อันนี้ขายจั่งใด
โดยซองสามพันกีบ
ถ้าหากแบบว่าคนที่ว่ามาซักแล้วบ่ได้เอาพวก อ่า น้ำยาซักมาหรือว่าน้ำยาปรับผ้านุ่มมา ตรงนี้มีขายเลยแม่นบ่อ๋อ
โดยแม่นแล้ว
สะดวกสบายมาก
ถ้าลูกค้าเอามาเองก็บ่เป็นหยัง
อืมแล้วซักราคาเริ่มต้นเท่าใด
โดย ราคาเริ่มต้นซองห้าพันกีบ
อ๋อ
ของเราจะบ่ไล่เป็นกิโลเนาะ ของเราจะไล่เป็นกะตาเลย
อือฮึ โดย
โดย
ตั้งแต่ผ้าหลายจนฮอดผ้าน้อยก็คือสามารถซักได้เบิดอืม
โดย แม่น กะตาน้อยก็ราคาหน่อยหนึ่ง กะตาหลายก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
อือฮึ อ๋อ
เริ่มต้นซองห้าพันกีบ
โดย
โดย
แล้วแบบเราจ่ายเงินเราต้องหยอดใส่ตู้เลยบ่หรือว่า
บ่แม่น เพิ่นจะมีสแกนให้เราเลย
อ๋อสามารถสแกนจ่ายได้เลย
แล้วแต่ โดยสแกนแล้วแม่นเบื้องนี้ แต่ว่าเบื้องนี้นี่ลูกค้าอยากสะดวกอยากซักเองก็ได้
อ๋อ
หรือว่าบ่สะดวกให้แม่บ้านซักให้ก็ได้
อืม
โดย
โอเค
ของเรามีสแกนมีเงินสดแล้วก็เงินโอน
อ๋อ สามารถจ่ายได้ทั้งเงินสดแล้วก็เงินโอนนะคะ
โดยแม่นแล้ว
เดี๋ยวมื้อนี้เราเตรียมเสื้อผ้ามาแต่ไทยเลย
โดย
<laughs> บ่รู้ว่า
เอามาหน่อยเนาะ <laughs> มาหลายๆเด้อ
<chuckles> เอ่อ แล้วการซักเนี่ยเราซักจักชั่วโมง จักนาที
โอ้ เราซักนี่
ต่อรอบหนึ่ง
อันเราซักนี่ครึ่งชั่วโมง
ครึ่งชั่วโมง
โดยแม่นแล้วครึ่งชั่วโมงประมาณสามสิบนาที
อ๋อ โดย แล้ว เอ่อ ตู้ซักนี่คือซักอย่างเดียวเลยบ่หรือว่าทั้งซักทั้งอบให้พร้อมเลย
โดยซักอย่างเดียว
อ๋อ ซักอย่างเดียว
อบจะแม่นตู้นี้อบต่างหาก
อ๋อ จะอบต่างหาก
โดย
แล้วอบนี่ต้องจ่ายเงินตื่มบ่
แม่นแล้ว อบ อบกับซักจะแม่นคนละราคา
อืม อ๋อ ถ้าซักก็คือเริ่มต้นที่ซาวห้าพัน แล้วถ้าถ้าเราจะอบนำเราเริ่มต้นที่ราคาเท่าใด
แม่น เราอบก็เริ่มต้นราคาซาวห้าพันคือกัน
แล้วอบนี่ใช้เวลาโดนบ่
อบก็ประมาณครึ่งชั่วโมงคือกัน
อบครึ่งชั่วโมง ซักอีกครึ่งชั่วโมง
โดย โดย
ก็คือทั้งซักทั้งอบเป็นชั่วโมงหนึ่ง
แม่นแล้ว
อ๋อ ถ้าผ้าน้อยผ้าหลายก็ซักแค่ชั่วโมงหนึ่งแม่นบ่
โดยแม่นแล้วแม่นแล้ว
อ๋อ โอเค
ผ้าห่มหนาๆมีหยังเราจะแนะนำให้ต่อเวลา
อ๋อ
ประมาณห้านาทีหรือสิบนาทีหรือสิบห้านาที แล้วแต่ผ้าห่มที่ว่าหนาๆ
อืม
โดยคันผ้าห่มบางก็เราก็จะบ่แนะนำแนะนำให้ต่อ แบบบ่แนะนำให้ลูกค้าเสียเงินตื่ม
อืมแล้ว
เพราะว่าผ้าห่มหนาๆเราต้องแนะนำเพิ่น
อะแล้วมีอิหยังที่ว่าห้าม ห้ามซัก ห้ามซักบ้าง
โดยข้อห้ามเราก็จะแม่นจั่งซี้เลย ห้ามซักผ้าสัตว์ที่ว่าสัตว์นุ่ง
อ๋อ
แล้วก็ผ้าแบบขออนุญาตแบบผ้าเช็ดเท้าเนาะ
อืม
ผ้าเช็ดตีน
โดย
แล้วก็เป็นกระเป๋า
อะฮะ
เครื่องเปื้อนน้ำมันเครื่อง เป็นเกิบแล้วก็เป็นพรมที่ว่าเรานั่ง
อืม
เราเหยียบแบบ
อา
ประเภทจั่งซี้เราจะบ่รับ
อือฮึ อืม แล้วก็พวกเกิบแม่นบ่ที่ว่าห้ามซักก็คือซักได้เฉพาะเสื้อผ้าเท่านั้น
โดยแม่นแล้ว แม่น
อ๋อ โอเค
เสื้อผ้า ผ้าห่ม
อืม
ตุ๊กตาก็ซักได้
อืมโอเค
โดย
อ่า เดี๋ยวถ้างั้นอายจะขออนุญาตเอาผ้าไปซักก่อนนะคะ <chuckles> โอเค ไป เริ่มเลยค่ะ
แล้วผ้านุ่มก็แบบ
คือพอดีอายอะไม่ได้เอา
ผ้านุ่ม
เขาเรียกอะไร น้ำยาปรับผ้านุ่มแล้วก็น้ำยาซักผ้ามานะคะ เดี๋ยวจะซื้อกับที่นี่เลย ซองละ สามพัน กีบ ใช่ไหมคะ
แม่นแล้ว
อ่าโอเค อันนี้เป็นน้ำยาซัก
แม่น
แล้วตัวนี้จะเป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
โดยแม่น
มีขายพร้อมด้วยนะคะ ใครที่ว่าไม่ได้เอามาก็สามารถซื้อได้ที่นี่เลย อ่ะ เดี๋ยวไปดูขั้นตอนการซักกันดีกว่า
ของเฮาเครื่องน้อยซักตู้สิบสองโลก็ได้เลย
อันนี้ อ๋อ อันนี้ไอเอาเสื้อผ้ามาแค่ประมาณ ห้า ชุดถึง หก ชุดนะคะ ก็ซักที่เครื่อง สิบสอง กิโลผ้าน้อยใช่ไหมคะ
โดยแม่นแล้ว โดย
อ่ะ อ่ะ ขั้นตอนแรกที่เขาจะเสื้อผ้าไอเข้าไปข้างในเครื่องนะ
ของเฮาใจเบิ่งเบิดแล้วเนาะ
โดยแม่ละ
โดย
ก็คือก่อนที่จะนำเสื้อผ้าเข้าตรวจต้องตรวจเช็คก่อนเนาะว่ามี
โดยไปแล้ว
อ่า พวกสิ่งของอะไรหรือเปล่าใช่ไหมคะ
ลางเทื่อทรัพย์สินหรือว่าเป็นกาไฟเป็น
อืม
ทุกอย่างแบบควรห้ามเนาะ เพราะว่าเขาถามลูกค้าคันลูกค้ากวดมาแล้วเขาก็กวดตื่มอีกหน่อยนึง
โอเค อ๋อ
เพื่อความปลอดภัย
อ่ะ โอเค เดี๋ยวจะใส่น้ำยาแล้วนะคะ ก็คือช่องด้านบนตรงนี้ ด้านบนตรงนี้นะคะ เขาก็จะใส่เป็นน้ำยาน้ำยาซักนะคะ
เรื่องนี้มันแฟบ
นี่
น้ำยาซัก
อันนี้ใส่น้ำยาซัก
เรื่องนี้ปรับผ้านุ่ม
และตรงนี้ใส่เป็นน้ำยาปรับผ้านุ่ม
อืมมัดเลย
อืม อ๋อ ก็คือใส่เสร็จแล้วพี่ต้องไปกดที่
โดยโทรศัพท์
โทรศัพท์คำสั่ง แล้วตรงนี้เราต้องได้ เอ่อ กดอะไรไหมคะ
มีแต่ว่าเขากดโทรศัพท์มันจะเด้งขึ้นมาอยู่นี่ครับก็กดแล้วก็แล้ว
อ๋อ โอเค อันนี้จะมีเป็น เป็นแอปของเขาเลยไหมคะ
โดยแม่นแล้ว
อ๋อ เป็นแอปเชื่อมกับตัวนี้เลย
โดย
สมมุติเราซักที่ สิบสอง เอ่อ สิบสอง กิโล
โดย
อืม
เด็กมันก็เด้งขึ้นอยู่บนเขาก็ย่างไปกดที่
อ๋อ พอกดสั่งผ่านโทรศัพท์แล้ว หน้าจอตรงเครื่องตรงนี้ เราก็สามารถสัมผัสแล้วก็สตาร์ทได้เลยใช่ไหมคะ
โดยแม่นละ
อันนี้เขาสามารถกดได้เลยแม่นบ่
โดย
อ่า โอเค อ่า เครื่องก็จะทำงานแล้วนะคะ อืม ตรงนี้เขาบอกเวลาด้วย
แปดนาที
ยี่สิบแปด นาที อันนี้เฉพาะซัก
โดย
อือฮึ ซัก ยี่สิบแปด นาทีนะคะ อันนี้คือเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ
โดยถ้าขั้นตอนอบต่อไป
อ๋อ อันนี้ก็คือซักแล้วเรียบร้อย
แล้วแต่ ถ้าขั้นตอนอบเลย
คือเห็นที่เขาบอกว่ามีน้ำเย็นน้ำอุ่นน้ำร้อนนี่คือหมายความว่ายังไงคะ
น้ำเย็นละเป็นน้ำธรรมดา
อืม
น้ำอุ่นหั่นก็จะจะอุ่นขึ้นมาหน่อยนึงน้ำร้อนละร้อนเลยแบบฆ่าเชื้อ
อ๋อ
ฆ่าเชื้ออยู่ในตู้เลยในตู้ซักผ้าเลย
อ๋อ เราสามารถเราสามารถเลือกน้ำได้นำบ่
จะมีสามระดับ โดย
อ๋อ ดีจัง
เราสามารถเลือกน้ำได้เลย
เพราะว่าปกติซักอยู่ อั่น หม้องอื่นมันเป็นเครื่องซักผ้าธรรมดาเนาะ ก็จะมีแค่น้ำเย็นซื่อๆ
โดย
แต่ว่าอยู่นี่ก็คือสามารถเลือกน้ำในการซักผ้าได้ มีน้ำเย็นน้ำอุ่นและก็น้ำร้อนนะคะ แต่ว่าราคา ราคาก็จะ
เพิ่มขึ้นมาอย่างละห้าพัน
เพิ่มขึ้น อืม
อย่างละห้าพัน
ค่ะ โอเค เดี๋ยว
ตัวอบก็คือกัน
ของตัวอบก็เหมือนกัน
แม่น อบก็มีธรรมดา
ก็คือ
มีกลาง
อืม
มีร้อน
โอเคค่ะ
แต่ว่าราคาเดียวกันเลย
อืม โอเค แล้วก็คือหลังจากนี้เราก็รอใช่ไหมคะ
โดยแม่นละ
ก็คือเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับการซัก
ซัก
เหลือแค่เอาไปอบ
โดยแม่นแล้ว
อืม โอเคค่ะ เดี๋ยวไอจะขออนุญาตนั่งรอเสื้อผ้ากันก่อนนะ อีก สามสิบ นาทีประมาณนั้นนะคะ ก็เสื้อผ้าก็จะซักเสร็จแล้ว แล้วก็แล้วต่อไปก็จะเป็นการอบผ้านะคะ ไปไปนั่งรอกัน
A few moments later.
ตอนนี้ก็ได้เวลาแล้วนะคะ เมื่อกี้ได้ยินเสียงเครื่องดังตี้ตี้ตี้ก็คือเขาซักเสร็จแล้ว เรารอประมาณ สามสิบ นาที เดี๋ยวเราจะไปเอาผ้าออกจากเครื่องพร้อมกันเลยค่ะ ไป เราได้ยินเสียงเครื่องมันดัง
โดย
นั่นปะ
ได้แล้วไขเอาเลย
เสร็จแล้ว นี่ อันนี้ก็คือกำลังจะเอาผ้ากำลังจะเอาผ้าออกไปอบแม่นปะ
โดยแม่นละ
อ๋อ เดี๋ยวนะ
ยังไม่เสร็จ
อ๋อ มันก็ยังแบบหมาดๆอยู่นะ
โดย
โอเค เสร็จแล้ว อันนี้เขาจ่ายเงินไปแล้วรอบซัก อันมาแล้วอ๋อพอต่อไปเขาก็จะไปอบ
โดย
โอเค ไป ต่อไปเป็นขั้นตอนอบผ้านะคะ
แต่ว่า
นี่ อันนี้จะเป็นตู้อบ โอ้โห ถังใหญ่มากๆเลย แต่ว่าเสื้อผ้าไอมีนิดเดียวเอง วันนี้เอามาแค่ห้าหกชุดนะคะ น้อยมาก โอเค เอาเสื้อผ้าเข้าตู้อบเสร็จแล้วเรียบร้อยแล้ว ต่อไปพี่เขาก็จะไปสั่งผ่านมือถือเนาะ แล้วก็มาดูตรงนี้กัน อืม อ่ะ ต่อไปเราก็จะได้รอนะคะ ค่ะ หลังจากที่ไอเอาผ้าเข้าตู้อบเสร็จแล้วเนาะ
โดยบ่หนึ่ง
นี่ พี่เขาก็จะสั่งผ่านโทรศัพท์แล้วเราก็มากดสตาร์ทตรงนี้เพื่อเป็นการอบผ้านะคะ อันนี้ก็รออีกประมาณ ยี่สิบเจ็ด นาที เขาจะมีเวลาบอกด้วยนะ นี่
สามสิบได้มันโม่
รออีก ยี่สิบเจ็ด นาทีค่ะ ก็จะเป็นการอบผ้าเสร็จ ตัวนี้อบเสร็จแล้วก็คือแห้งเลย
โดยแห้งเลย
สามารถใส่ได้เลย สะดวกสบายมากๆเลย แค่อบปุ๊บ คือปกติอะที่เราซักอยู่ที่บ้านใช่ไหม เราซักเสร็จแล้วอบ อบแล้วเราต้องเอาไปตากแดดอีกนะ แต่ว่าที่นี่ซักเสร็จแล้วอบแห้งให้เลยนะคะ สามารถใส่ได้เลย
เอาเอาอันนั้นเอา
เดี๋ยว
นี่ถุง
อาจจะรอเสื้อผ้าอบเสร็จเนาะอีกประมาณยี่สิบเจ็ดนาทีนะคะ
บ่แล้วว่าอีกถุงหนึ่ง
เดี๋ยวรอดูกันว่าหลังจากอบเสร็จแล้ว
ถุงได้เดียวอ่ะ
ผ้าที่ออกมาจะแห้งสนิทจริงไหม เดี๋ยวรอดูพร้อมกันเลยค่ะ
A few moments later.
ค่ะเมื่อกี้นะคะไอก็ได้ยินเสียงเครื่องอบผ้าเนาะดังแล้วก็คือแปลว่าเสร็จแล้วเรียบร้อยเนาะเดี๋ยวเราจะเอาผ้าออกจากตู้อบกันโอเคค่ะโอ้โหขอสัมผัสผ้าหน่อย
โดย
แห้ง แห้งเลย มันยังมีแบบไอร้อนอยู่เนาะเพราะว่าใช้ความร้อนในการอบผ้านะคะ อืมหอม โอเค อันนี้คือขั้นตอนเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะโอเค
โดย ຮຽບຮ້ອຍ
นี่นะคะก็
ພັບ ພັບໃສ່ ກະຕ່າ
เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ที่ไอเอาผ้ามาซักที่ที่ฝั่งลาวเนาะคือแบบสะดวกสบายมากๆเลยไอนะจะแนะนำอีกทีหนึ่งนะคะว่าการซักการอบผ้าของที่นะคะเขาก็จะมีความร้อนบอกด้วยนะว่าผ้าตัวไหนใช้ความร้อนต่ำความร้อนปานกลาง แล้วก็ความร้อนสูงนะคะโอเค เดี๋ยวไอจะขออนุญาตเก็บผ้าเข้ากระเป๋าแล้วก็เราจะกลับไทยกันดีกว่าค่ะไปเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ จากการที่ไอนำผ้าจากที่ไทยมาซักถึงที่ลาวเลย
ฮะ <laughs> เป็นไงบ้าง
เบอร์บอกเลยว่าหลังจากที่อบผ้าเสร็จแล้วนะ
อ่าฮะ
คือผ้าแห้งสนิทจริง ๆค่ะ
อ่าฮะ
แต่ว่าคือผ้าจะยังมีเขาเรียกอะไรความอุ่นจากไอร้อนอยู่
อืมแล้วคือสามารถใส่ได้เลยไหมหรือต้องกลับไปรีดอีก
สามารถใส่ใส่ได้เลยไม่ต้องรีดใช่ค่ะ
โอ้โหสามารถใส่ได้เลยก็เท่ากับว่ามาเที่ยวนี้คุ้มมาก
คุ้มไหม
ก็คือซักผ้าฟรีอบผ้าฟรี
ใช่ค่ะ
<laughs> ได้กลับบ้านไปคือพรุ่งนี้วันวันอาทิตย์ไม่ต้องไม่ต้องไปซักผ้า
ไม่ต้องซักผ้า <laughs> ค่ะ
<laughs> อ่ะโอเคถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน
ก็ อือฮึ
เนาะอยากจะมาซักผ้าที่นครหลวงเวียงจันทร์บางทีมาเที่ยว
ค่ะ
แล้วแบบเขาเรียกว่าน้องอายไปเที่ยวแล้วแบบเขาเรียกว่าเสื้อผ้าไม่พอ
อืม คือ อือฮึ
เสื้อผ้าไม่พออยากจะแบบหาที่ซักผ้า
ค่ะ
มาเลยที่นี่ใกล้ๆคือเขาเรียกว่าอยู่ห่างจากแบบเขาเรียกว่าน้องอายจุดอะไรนะริมโขงอ่ะแคมของเหรอที่เขาเดินกันอ่ะที่แบบคนไทยชอบมาเที่ยวกันอ่ะ
มาเลยเลยใช่ ค่ะไม่ไม่ไกลนะ
ใช่ไหม ไม่ไกลก็คือจากจุดนั้นอ่ะคือถ้าเกิดเพื่อนแบบหาเสื้อผ้าแบบไม่พอใส่ก็มาแป๊บเดียวเลยทั้งหมดใช้เวลาประมาณหนึ่งชั่วโมง
ค่ะ อืม หนึ่งชั่วโมงใช่
ซักสามสิบนาทีอบผ้าสามสิบนาที
ใช่ค่ะ
ก็ได้เสื้อผ้าแบบหอมๆไปใส่กันละอ่ะโอเค
ค่ะ ก็ไออยากฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะเพื่อนๆทั้งคนไทยทั้งคนลาวเนาะที่อ่าอยากอยากสะดวกสบายแบบซักผ้าเนาะก็มาได้ที่นี่เลยนะคะร้านเขาเปิดตั้งแต่แปดโมงเช้าเนาะจนถึงสามทุ่มเลย
อ่า อ่าฮะ อ่าถือว่าราคาก็ไม่แพง
ใช่ค่ะ
เนาะเทียบกับ save เวลาไปเยอะมากๆเลยอ่าฮะอ่าโอเค
เดี๋ยววันนี้ไอกับบอสนะคะ ก็ขอปิดคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วรอดูกันว่าไอและบอสจะพาเพื่อนๆไปอัปเดตหรือว่าไปรีวิวอะไรที่ไหนนะคะ ก็คอยติดตามกันด้วยนะคะ
อ่า
วันนี้บ๊ายบายค่ะ